การเสียภาษีเพื่อพัฒนาประเทศเป็นหน้าที่ของประชาชนนะคะ แต่การใช้จ่ายเงินภาษีโดยรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วยเช่นกัน ล่าสุดรัฐบาลได้นำเสนอบริการใหม่ภายใต้ GovChannel นะคะ ก็บอกว่ามีการให้บริการเกี่ยวกับการชี้แจงว่าภาษีที่เก็บมาไปอยู่ที่ไหนนะคะ คุณนันทินี
ใครๆก็อยากรู้นะคะว่าภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยไปอยู่ตรงไหนบ้างค่ะระบบนี้นะคะถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเข้าไปในเว็บไซต์นะคะสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะว่าในแต่ละโครงการเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะซึ่งระบบนี้นะคะทำมาเพื่อที่จะหวังในการที่จะเป็นเครื่องมือตรวจสอบรัฐบาลนะคะลดการคอร์รัปชันแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยว่ารัฐบาลไทยได้เปิดตัวระบบภาษีไปไหนทำให้เป็นรัฐบาลแรกของประเทศไทยที่ทำให้ประชาชนได้รับรู้นะคะว่าภาษีของประชาชนทุกคนถูกจ่ายไปกับโครงการใดบ้างที่เว็บไซต์ gov spending dot data dot go dot th นะคะซึ่งสามารถเห็นภาพรวมของการใช้งบประมาณทั้งประเทศหรือจังหวัดภูมิภาคได้เป็นความการสร้างความโปร่งใสให้กับประชาชนนะคะสามารถตรวจสอบร้องเรียนสิ่งที่ผิดปกติได้ลดการคอร์รัปชันตามนโยบายที่รัฐบาลประกาศไว้อย่างรวดเร็วส่งผลให้รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศต่อไปต้องผ่านการตรวจสอบเช่นกันค่ะ ระบบภาษีไปไหนจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยรัฐบาลได้มอบหมายให้กรมบัญชีกลางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสำนักงบประมาณและสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันทำข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าไปใช้งานหรือว่าล็อกอินผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันทีสามารถตรวจสอบโครงการต่างๆส่งผ่านความคิดเห็นสิ่งผิดปกติหรือแม้แต่การถ่ายรูปข้อผิดพลาดเข้ามาได้นะคะซึ่งในระบบจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบและประชาชนที่เข้ามาทีหลังจะสามารถติดตามผลการร้องเรียนได้ทันทีค่ะ ทางด้านของนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที นะคะก็บอกว่าจากการที่คณะรัฐมนตรีได้มีการเร่งรัดให้ ไอ ซี ที และสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสรอนั้นพัฒนาระบบศูนย์กลางบริการภาครัฐสำหรับประชาชนและระบบการติดต่อสื่อสารสำหรับหน่วยงานภาครัฐให้เกิดความสมบูรณ์ล่าสุดนะคะทั้งสองหน่วยงานได้มีการพัฒนาบริการภายใต้ GovChannel เพิ่มเติมมาอีกสามระบบค่ะก็คือประกอบไปด้วยระบบการแจ้งข้อมูลข่าวสารภาครัฐหรือว่าแอปพลิเคชัน G-News นะคะระบบข้อมูลการใช้จ่ายของภาครัฐหรือระบบภาษีไปไหนและระบบที่สามค่ะเป็นบริการใหม่เพิ่มเติมในตู้ Government Kiosk นะคะที่จะมีบริการสำหรับหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะค่ะมีการติดต่อสื่อสารแบบออนไลน์นะคะสำหรับหน่วยงานภาครัฐหรือว่า G-Chat ซึ่งบริการทั้งหมดนะคะก็ได้นำเรื่องเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีการเปิดตัวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ